สวัสดีจุงกาแมวบองโปรนก็ครุพเนียสวัสดีทักทายนะคะ ตอนนี้เรากับสามีนะคะกำลังจะไปบาร์นะคะ ก็จะไปดูว่ามีดิสโก้ดิสโก้ไหมนะคะ ก็ก็เดินไปเลยนะคะเพื่อนๆเราอยู่ชั้นเก้านะคะ สามีนะชอบพาเดินลงบันไดนะคะ ทั้งๆที่มีลิฟต์นะคะ ก็ไม่ไปลิฟต์นะคะ ก็จะพาเดินอย่างเดียวเลย บาร์นะคะมีสองชั้นนะคะ รอบแรกนะคะที่เราเดินมาตรงนี้นะคะ มันไม่ได้เปิดเลยนะคะ เราก็เลยเออต้องต้องเดินขึ้นไปอีกชั้นบนนะคะ คนน่าจะไม่ค่อยเยอะนะคะ เขาก็เลยไม่ได้เปิดนะคะ บาร์ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบนั่งดื่ม นั่งชิลนั่งเต้นไอเต้นรำเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับคนที่แบบมีอายุแล้วนะคะ ก็มีโชว์นะคะ โชว์รอบแรกนะก็จะเป็นเหมือนคนอิตาลีนะคะ มาร้องเพลงร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเต้นโชว์นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นคนฟินแลนด์นะคะ มาร้องเพลงให้ฟังนะแบบร้องสดอะไรเงี้ยนะให้คนไปเต้นรำนะข้างบนชั้นเก้านะคะ เป็นดาดฟ้านะคะ ก็จะมีดิสโก้นะคะ แต่เขาปิดปรับปรุงนะคะ ก็เลยไม่ได้พากันไป เราเคยไปเรือ Viking Line นะคะเออไอ้นั้นดิสโก้แบบโอ้โหพากันไปเต้นแบบสนุกสนานมากเลย Viking Line นะส่วนมากก็จะเป็นพวกหนุ่มๆสาวๆอะไรเงี้ยนะคะ ไปเต้นไปอะไรเงี้ยนะไปแบบสวีเดนนะคะ แล้วก็ไปนอนเรือแล้วก็พากันไปดื่มนะคะ ดื่มแล้วก็พากันอ้วกเออรอบนี้ไปนะคะ เจอแบบโอ้โหวัยรุ่นนะคะ ไปนั่งอ้วกอยู่ด้านบน ตอนนี้นะคะ ก็พากันเดินกลับห้องแล้วนะคะฝรั่งมาเดินทำตูดแบบต่อยๆนะแกล้งเรานะเห็นเราถ่ายวิดีโอนะคะ สามีปวดขานะเล่นจิมนะคะ แบบขาปวดนะคะแบบอักเสบนะคะ เดินแบบขยิงขยิง <laughs> กระเปลกกระเปลกกันไหมเนี่ย ยังมีการมาเล่นตลกอีกนะคะ ไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆจ้า